น้ำราดเขานี่ทุกคน ว้าว เท่าไหร่คะน้า
ห้าสิบบาทนะ
ห้าสิบบาทนะจ๊ะ ลุงอ้วนข้าวหมูแดงตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ เราไปสั่งกันนะ โอ้ ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะลุง
สี่หกปีแล้วมั้ง ตั้งแต่พศแปด
โอ้พศสองพันห้าร้อยแปด
สิบแปด
สองพันห้าร้อยสิบแปด โอ้เดี๋ยวดู
จะให้หั่นแบบไหน
เอาหั่นแบบ
โปะข้าว
ขั้นเทพเลยค่ะลุง
เอาข้าวไหม
เอาค่ะ อ่า นี่ค่ะบรรยากาศนะทุกคนนะ
ด้วยเหรอเอาไปนั่งกินตรงนู้น
หมูกรอบจานเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ
เอาราดน้ำนะ
ค่ะค่ะ นี่ ราดน้ำอย่างนี้เลยจ้ะ เขาใส่น้ำจงน้ำจิ้มให้พร้อมเลยนะคะ
ลุงคะหมูแดงหมูกรอบ
อืม
เอาไข่ไหม
ข้าวเขาเป็นแบบนึ่งนะ เออ น้ำราดเขานี่ทุกคน ว้าว เท่าไหร่คะน้า
ห้าสิบบาทนะ
ห้าสิบบาทนะจ๊ะ โอ้ น้ำซอสไม่เหมือนใคร อึบ อึบ
เอาใส่พริกไหม เจ๊ใส่พริกเปล่า
ไม่ใส่จ้ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่หกโมงกว่าจนถึงบ่ายสองโมงอ่ะ
หกโมงกว่าถึงบ่ายสองโมง
เอออ่าตอนเช้าเราต้องขายรถก่อนนะ
ค่ะ อ๋อ ตอนเช้าขายเล่ก่อน
ขายเลขก่อน
ขับเรือไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้เนาะอืม
เราไปจอดนี่ประมาณแปดโมงครึ่ง
อืม ค่ะ ถึงนี่แปดโมงครึ่งนะคะ คนดูดิ น้ำราดเขาฉ่ำมากๆเลยค่ะ นี่ หมูแดงหมูกรอบนี่คือแบบฉ่ำมากเลย เขามีน้ำราดให้ค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ย คือจานนี้ห้าสิบบาทนะ ดูดิ เดี๋ยวกินกันเลยค่ะ เดี๋ยว เออเขามีแถมหอมด้วยโมไม่ชอบ อ่ะ ทานเลยนะคะ กินหมูกรอบก่อนแล้วกัน อืม กินเลยค่ะ อืม น้ำราดหอมหวานอร่อยค่ะ ได้กลิ่นเครื่องเทศพะโล้หอมนะ ลุงอร่อยมากค่ะ
ไม่ต้องรวมจานนะ
อืม อือหือ อืม รส